สวัสดีค่ะมื้อนี้สาราสิพาพี่น้องมาเข้าป่าหาหน่อไม้ค่ะ หาหน่อไม้พิกัดเดิมค่ะพี่น้องนี่ ป่าริมแม่น้ำนี่อยู่อั่นบ้านแถวบ้านน้องขลอคือเก่าค่ะพี่น้อง มือสองมือเฮาไปเลาะแถวบ้านสาวรัตน์เนาะป่าท่ามแต่ว่าก็บ่มีค่ะ ก็เลยอั่นเปลี่ยนกลับขึ้นมาทางเก่านี่มากับเบาต้นเบากรพูนกำลังย่างมาอยู่ สวัสดีค่ะสองหนุ่มพุ่น
สวัสดีครับ
ไปค่ะโอ้ผู้ใหญ่บ้านกลับมาแล้วเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เออ สวัสดีครับ
<laughs>
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปอั่นเลาะป่าไผ่น้ำกันค่ะมันหมานเด้อจ้ามื้อนี้หลังจากฝนตกกะอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องนี่หญ้าเขียวเบิ่งสดชื่นค่ะพี่น้องมานะมีห้อยคนเขาอยู่พี่น้องแต่ว่าก็อันอยู่ในกอนี่เฮาหั่นพออยู่ค่ะเดี๋ยวสิใส่เสียมเอาพี่น้องสุดแล้วเออโอ้เพิ่นถือก่อนฝนไหมพี่น้องเพิ่นได้ฝนนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิอั่นขึ้นอย่างหลายเลยอันนี้อยู่ในกอพี่น้องอันหมู่เพิ่นอาจสิบ่เห็นเนาะเพิ่นก็หาตลอดนอกแต่ว่าเฮาอั่นมาทีหลังเพิ่นก็สิหาอั่นว้าวพุ่นน่ะผู้ใหญ่บ้านข่อยมันหนีบพี่น้องอยู่ในข้างในในอืมหน่อใหญ่ๆเลยตัวนี้เพิ่นก็ขึ้นกอแล้วพี่น้องไปค่ะพี่น้องเฮาลุยต่อค่ะมากับผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ลุยอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
เออ
จุดป่า อันนี้เขาบริมาหลายมือแล้วพี่น้องนี่แต่ว่าก็มีคนเขาอยู่ ผู้หนึ่งเขาผู้หนึ่งออกคือกันพี่น้องตาดีได้ตาร้ายเสียเพิ่นว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปค่ะพี่น้องไป หาเลาะน้ำกันค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวกัน ตรงนี้ก็มีอีกกอหนึ่ง มาลุ้นค่ะพี่น้องมาลุ้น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 น้ำกัน นั่นนะ โอ้หมดหมดหมด หมดอยู่หมดอยู่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่ในบ้านเราเข้าไปข้างในอยู่ โอ้ งามงามค่ะ อืมเอาเลย อีกนอหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ในกอเลย อันนี้แหละค่ะพี่น้องคันถ้าใส่อั่นใส่มีดก็สิแย่เข้าไปได้ แต่ว่าถ้าเสียมก็สิบ่ได้หนาแห้งเกินไป โอ้ยถุงมือก็ติดหนาม อึ๊บ ว้าวพี่น้อง อ่อนๆค่ะ ไปค่ะพี่น้อง บูต่อไปค่ะพี่น้อง อืม ผุนบ่ต้นบ่ก่อนอยู่ทางผุนมีบ่
มีอยู่
หาเลาะเลาะไปแถวๆนี้ล่ะพี่น้อง
เอาฟ้าของเพื่อไปนะ ไปก่อนนะ
ไปไปเข้าไปเลย
ว่าเขามันคือเสียกันเลย
นี่นอนี่เฮามีเขามากับหมดเขามาก็เห็นมีอยู่ค่ะพี่น้องนอหนึ่ง มีหนึ่งนออยู่ค่ะพี่น้องผลอยู่ข้างในค่ะ สุดแล้วมั้งหรือว่าจังไดขาวๆอยู่ ตามค่ะ ไปค่ะพี่น้องหมดอีกแล้ว ถ้าพี่น้องหมดอีกแล้วหาน้องใหม่น้องสาลาเด้อพี่น้อง ค่าข้านอีกแล้ว ก็ว่า เขาก็ได้ก็มีคนเขาแล้วพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็หากินคือกันเนาะ แต่ว่าก็มีมีอยู่หนอหนึ่งอยู่แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนี่ขึ้นอยู่คือกัน ไปค่ะพี่น้อง ว้าวนี่ก็มีอยู่คือกันพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ สวยๆค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาไปทางพุ่นนะพี่น้อง เป็นไงพอมีปะ พุ่นตบมืออีกแล้วตบมืออีกแล้วตบมืออีกแล้วไปพี่น้องไปหมานหมานหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว ขันตบมือแล้วหมานโลดพี่น้องว้าย โอโดอยู่พี่น้องพูดนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้องพูดนะ อุ้ยสองนอผลตัวพอนะ
เออหลายน้อยอยู่
กำลังพ่นขึ้นจากดินก็มี ว้าวนู่นนะ อย่าว่าเด้อผู้ใดเอาไปกวนเฮาเขาที่หลังเฮาก็ได้คือเก่าค่ะพี่น้องนี่ แหนงพี่น้องแหนงอ่อนๆอยู่ ใส่มีดบ่พ่อ มีดสิง่ายกว่าบ่
อืม
บนบนบนก็มีบนเลยตัวนี้ไปอีกก็มีอยู่นะ
เขาเนี่ยพอ
นี่กับพี่น้องอีกอันนึงแต่ว่าก็สิ ใส่มีดเนาะค่ะเนี่ย ได้อันเดียวค่ะอันนี้ยังหน่อยอยู่ มันจะมีอีกอยู่ค่ะพี่น้องอีกนอน อืม อยู่หนีบค่ะพี่น้องนี่ แต่ปลายมีดยังสิขาวพอได้อยู่ อันนี้เพิ่นก็อยู่ข้างในค่ะพี่น้อง น้อยใหญ่อยู่แต่ว่าก็สิเอายากแหน่จักหน่อยค่ะ โอ้เสียงหนึ่งจวบอันหนึ่ง อืม อืม ได้แล้ว เดี๋ยวต้อง อืมงามอยู่พี่น้อง เหนียงเพิ่น อืมพี่น้อง
อย่างเขาเอาไปแล้วนะ
อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้สองเพิ่นตัวนี้ สองหน่อเลยค่ะนี่ ปาด เมื่อกี้ฟ้าห้องแห้งหนึ่งพี่น้อง คือจังฝนสิมานี่หน่อไม้โพ ยังหลายเลย แล้วมาตัดตัวนี้ก่อนค่ะพี่น้องสาระสิใส่มีดเนาะค่ะ
อยู่ข้างในพี่น้อง นี่ข้างใน
อืม
เอาทีเอาออกเอาออกเลย มันเป็นนอนนี่ไหม
มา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  อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ยฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย อืม ข้างในใส่เสียมบ่ได้ค่ะ สิเขาได้แต่ปลายมีดเนาะ พูดน่ะพี่น้องเสียงป่าฝนมาแล้ว
ตรงตรง
พี่อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้องอยู่ใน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 เลย เขาก็ได้แต่ปลายมีดค่ะ โอ้ยเสียงฟ้าฮ้อง อืมค่ะพี่น้องนี่นอนน่ะ จังซี่ บ่ฮู้ว่านางเด็กหรือเปล่าเนาะ กำลังโผล่ อืมนอนหนึ่งค่ะพี่น้อง อ๋อ โอ้ไปค่ะพี่น้องเฮาอั่น ออกมาพ้อกันกับบ่าวต้นละพุ่น นี่ค่ะพี่น้องเฮาอั่นหาออกมาพ้อกันแล้วเนาะฝนก็สิตกค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวอั่นเฮาอั่น ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ <laughs> โอ้ยฟ้าว
เห็นแต่คน
โอ้ท่านไหนพี่น้องเพิ่นว่าน้องใหม่อยู่
คนป่าให้แสบแค่กูเก่าเลย
ฟ้าวแห้งพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
อืมพี่
สาวลาดย่านแห้งพุ่น <laughs> พุ่นน่ะว่าตอนน้องบ้านก็ได้หลายอยู่พี่น้องเฮาเข้ามาบ่โดนเนาะ
ไป
ฝนก็สิมาโอ้ยฟ้าวแห้งลืมให้พี่น้องเบิ่งฮอดผลงานพุ่น
ครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะอีสวัสดีพี่น้องเพิ่นก่อนนะ <laughs>
สวัสดีครับกลับแล้วเด้อพี่น้อง
ฟ้าออกจากป่าไปไปไป บอกก่อนแล้วไปถ่ายอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้อง ฟ้าห้องหึมหึมอยู่จุบไปได้แล้ว ย่านค่ะพี่น้องฝนไหมฟ้าไหม มาต้องฟ้าวกลับก่อน ไปค่ะพี่น้องเฮา ออกจากป่าพุ่น ลมฟ้าลมฝนมาแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะเบ้าอิดไปแบบบ่ถามหมู่เลย